สนับสนุนรายการโดย GPX
GPX.
สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกคนอยู่กับผมพล MotoRival กันอีกเช่นเคยครับ เมื่อวานนี้ผมได้นำเสนอรถรุ่นใหม่จากทางค่ายส้อมเสียงไปแล้วนั่นก็คือ Yamaha X Force 155 ซึ่งการมาของมันครับถือว่าเป็นรถ AT ในพิกัดช่วงประมาณ 150 cc ที่ทำตลาดในสไตล์ของรถ crossover ซึ่งตามสัญญาเลยครับ วันนี้ผมจะขอนำเจ้า X Force 155 มาเปรียบเทียบสเปคทางเทคนิคกับ Honda ADV150 ที่นับได้ว่าเป็นรถ crossover สายลุยในช่วงพิกัด 150 cc ของทางค่ายปีกนก และแม้ว่าตัว X-Force อาจจะไม่ได้เป็นรถสายลุยเท่า ADV 150 นะครับ แต่เราก็ต้องไม่ลืมว่าการที่มันมีคำว่า X อยู่นั่นก็หมายถึง crossover และตัว X-Force 155 มันก็มีฟีเจอร์ฟังก์ชันบางอย่างที่ได้เปรียบจาก ADV 150 อยู่ เพื่อไม่ให้เสียเวลาครับ เรามาเริ่มต้นกันในส่วนของขุมพลังเครื่องยนต์กันเลย X-Force 155 แน่นอนว่าเป็นเครื่องยนต์ 1 สูบ SOHC 4 วาล์วมาพร้อมระบบ VVA ระบายความร้อนด้วยน้ำ มีขนาดกระบอกสูบคูณช่วงชักจะอยู่ที่ 58 คูณด้วย 58.7 มิลลิเมตร กำลังอัดอยู่ที่ 11.6 ต่อ 1 จากปริมาตรกระบอกสูบคือ 155 ซีซี ด้าน ADV 150 ก็เป็นเครื่องยนต์ 1 สูบ SOHC 4 วาล์วเหมือนกัน ระบายความร้อนด้วยน้ำ ขนาดกระบอกสูบคูณช่วงชักจะอยู่ที่ 57.3 คูณด้วย 57.9 มิลลิเมตร อัตราส่วนกำลังอัด 10.6 ต่อ 1 กับปริมาตรกระบอกสูบสุทธิจะอยู่ที่ 149 ซีซี ต่อกันที่ด้านของพละกำลังครับ X-Force 155 ด้วยความที่เขามี CC ที่มากกว่า แล้วก็มีระบบวาล์วแปรผัน กำลังของมันจะออกมาอยู่ที่ 15 PS ที่ 8,000 รอบต่อนาที ส่วนแรงบิดสูงสุดออกมาที่ 14 นิวตันเมตรที่ 6,500 รอบต่อนาที พอมาดูที่ตัว ADV 150 ครับ ด้วยความที่ CC เขาน้อยกว่า ทำให้มันมีกำลังสูงสุดน้อยกว่า และก็แรงบิดสูงสุดก็น้อยกว่าด้วยครับ โดยแรงม้าเนี่ยจะอยู่ที่ 14.4 PS ที่ 8,500 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 13.8 นิวตันเมตรที่ 6,500 รอบต่อนาที โดยจากตัวเลขตรงนี้ครับ แม้ว่ามันจะดูน้อยกว่าไม่เยอะ แต่จากที่ผมได้เคยลองขี่ ADV 150 จริงเทียบกับรถ AT พิกัด 155 อย่างตัว NMAX ที่มีตัวเลขน้ำหนักตัวใกล้กับ X-Force 155 นี้นะครับ ก็ต้องเรียนตามตรงว่า ADV 150 พละกำลังเวลาขี่จริงดูด้อยกว่าตัว NMAX ที่เป็นเครื่องยนต์ 155 อยู่พอสมควร ต่อกันที่ระบบเบรกครับ X-Force ทางด้านหน้าให้เป็นจานดิสเดี่ยว รูปทรง Wavy Disc ขนาด 267 มิลลิเมตรทำงานร่วมกับปั๊มคาลิเปอร์ 2 สูบ และด้านหลังครับเป็นจานดิสเดี่ยวมีขนาดอยู่ที่ 230 มิลลิเมตรทำงานร่วมกับปั๊มคาลิเปอร์ 1 ลูกสูบ และให้ระบบ ABS มาพร้อมกันทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง ขณะที่ ADV 150 ครับ จานดิสด้านหน้าก็เป็นจานเดี่ยวแบบ Wavy Disc เหมือนกัน ขนาดจานจะเล็กกว่าครับ อยู่ที่ 240 มิลลิเมตรทำงานร่วมกับปั๊มคาลิเปอร์ 2 pot ส่วนทางด้านหลังก็เป็นจานดิสเดี่ยวเหมือนกัน ขนาดจานก็จะเล็กกว่าอีกเช่นเดียวกันครับ อยู่ที่ 220 มิลลิเมตรทำงานร่วมกับปั๊มคาลิเปอร์ 1 pot โดยคาลิเปอร์ทั้งหน้าและหลังจะเป็นของนิชชิน นอกจากนี้ครับระบบ ABS ที่ให้มาน่าเสียดายที่ให้มาเฉพาะทางด้านหน้า ซึ่งถ้าเกิดดูจากสเปคเบรกโดยภาพรวมแล้วก็ต้องถือว่า X-Force ชนะไป ต่อกันที่ระบบกันสะเทือนครับ อันนี้ X-Force เสียเปรียบไปเต็มๆ เริ่มกันที่ทางด้านหน้าครับ เป็นโช้คอัพหัวตั้ง telescopic แล้วก็ด้านหลังเนี่ยเป็นโช้คอัพคู่สปริง ซึ่งไม่มีการบอกในเรื่องของตัวเลขระยะยุบมาให้ ขณะที่ ADV 150 ครับ ด้านหน้าเป็นโช้คอัพหัวตั้ง telescopic เหมือนกัน มีระยะเคลื่อนตัวครับ 130 มิลลิเมตรซึ่งถือว่าสูงกว่าตัว X-Force แน่ๆ แล้วก็ด้านหลังครับ โช้คอัพคู่สปริงพร้อม sub tank จากโชว่ามีระยะเคลื่อนตัวมากถึง 120 มิลลิเมตรซึ่งในฝั่งของระบบกันสะเทือนเนี่ยถือว่า ADV 150 ได้เปรียบกว่าเต็มๆทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังเลย ต่อกันที่ในส่วนของชุดล้อแล้วก็ยาง X-Force จะเป็นล้ออัลลอยลาย 3 ก้านตัว Y ขอบ 13 นิ้วทั้งหน้าและหลัง โดยด้านหน้ารัดยางไซส์ 120/70 ขอบ 13 ด้านหลัง 130/70 ขอบ 13 ส่วน ADV 150 ครับจะเป็นล้ออัลลอยลาย 6 ก้านคู่ ด้านหน้าจะเป็นขอบ 14 นิ้วหลัง 13 นิ้ว ด้านหน้าสวมยางไซส์ 110/80 ขอบ 14 ด้านหลังจะสวมยางไซส์เดียวกันก็คือ 130/70 ขอบ 13 ซึ่งตัว type ของยางจะมีจุดที่แตกต่างกันอยู่ก็คือ X-Force จะเป็นยางที่สำหรับใช้บน on road เท่านั้น ขณะที่ ADV 150 ครับ เขาจะให้ยางลักษณะดอกมาเป็นแบบสายเทรลพร้อมลุยได้หน่อย ด้านชุดเฟรมทั้ง 2 คันก็จะเป็นเฟรมท่อเหล็กด้วยกันทั้งคู่ ขยับมาที่ในส่วนของมิติตัวรถ เริ่มที่ X-Force ก่อนครับ ด้านยาวคูณกว้างคูณสูงเขาจะอยู่ที่ 1,893 มิลลิเมตรคูณ 760 มิลลิเมตรคูณด้วย 1,120 มิลลิเมตรซึ่งถ้าเทียบกับตัว ADV 150 ADV 150 จะมีมิติที่ใหญ่กว่าในทุกด้านเลยครับ เริ่มที่ความยาวจะอยู่ที่ 1,950 มิลลิเมตรความกว้าง 763 มิลลิเมตรแล้วก็ความสูง 1,153 มิลลิเมตร ขยับมาต่อกันที่มุม rake และระยะ trail ครับ ทั้ง 2 คันนี้จะใกล้ๆกันเลย X-Force จะมีมุม rake 26 องศา ระยะ trail จะอยู่ที่ 99 มิลลิเมตร ขณะที่ ADV 150 ครับ มุม rake 26 องศาเหมือนกัน แต่ระยะ trail เนี่ยจะแคบกว่าลงมา 14 มิลลิเมตร อยู่ที่ 85 มิลลิเมตร ซึ่งดูจากสเปคตรงนี้แล้ว ADV 150 ก็น่าจะให้ความกระฉับกระเฉงคล่องตัว ในด้านของการพลิกรถที่ดีกว่า X-Force ครับ ต่อกันที่ระยะ Ground Clearance X-Force จะอยู่เพียง 125 มิลลิเมตร ขณะที่ ADV 150 จะเป็น crossover สายลุยขนาดแท้ ทำให้ระยะ Ground Clearance เนี่ยมันสูงขึ้นมาอีก 40 มิลลิเมตร เมื่อเทียบกับ X-Force โดยมันมีระยะ Clearance อยู่ที่ 165 มิลลิเมตร ด้านของระยะฐานล้อครับ X-Force จะมีความกว้างที่มากกว่าอยู่ที่ 1,340 มิลลิเมตร ขณะที่ ADV 150 จะอยู่ที่ 1,324 มิลลิเมตร สำหรับความสูงเบาะ X-Force จะถือว่าสูงมากทีเดียวอยู่ที่ 815 มิลลิเมตร เมื่อเทียบกับ ADV 150 ที่สูงอยู่เพียง 795 มิลลิเมตร แล้วก็น้ำหนักตัวครับแบบรวมของเหลวเนี่ย X-Force จะอยู่ที่ 130 กิโลกรัม ADV 150 จะหนักขึ้นมา 3 กิโลกรัมครับ อยู่ที่ 133 กิโลกรัม ด้านความจุถังน้ำมัน X-Force ถังน้ำมันจะเล็กกว่าอยู่ที่ 6.1 ลิตร ขณะที่ ADV 150 อยู่ที่ 8 ลิตร ซึ่งจุดนี้ ADV 150 ได้เปรียบไปครับ เพราะว่าถังน้ำมันเนี่ยเขาอยู่ตรงกลางบอดี้ ขณะที่ X-Force เนี่ยจะอยู่ทางด้านหน้า สำหรับฟีเจอร์เสริมอื่นๆ X-Force 155 จะให้ระบบไฟส่องสว่างทางด้านหน้าเนี่ยยังเป็นหลอดไส้อยู่เลย รวมไปถึงไฟเลี้ยวก็เป็นแบบหลอดไส้ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง แต่ไฟท้ายเนี่ยให้มาเป็นแบบ LED แล้ว ขณะที่หน้าจอครับมาตรวัดก็จะเป็นแบบ Full LCD จุดเด่นคือมาพร้อมระบบเชื่อมต่อ Y Connect และอีกจุดเด่นหนึ่งเลยที่ชนะ ADV 150 นั่นก็คือเขาให้ระบบ Traction Control มาด้วย ซึ่งสามารถปิดได้ ส่วนพอร์ตชาร์จไฟก็ให้มาเป็นแบบ USB ครับ ส่วน U-Box จะอยู่ที่ 23.2 ลิตร ด้าน ADV 150 ระบบไฟส่องสว่างให้มาเป็นแบบ Full LED รอบคันเลย อันนี้ก็จะสวยงามแล้วก็โดดเด่นกว่าตัว X-Force ชุดหน้าจอก็เป็นแบบ Full Digital LCD เช่นเดียวกัน แล้วก็ตัวบังลมของเขาสามารถยกขึ้นปรับได้ 2 ระดับ ตัวชุดกุญแจก็ให้มาเป็นแบบ Smart Key แล้วก็มีพอร์ตจ่ายไฟ USB ให้เช่นเดียวกัน นอกจากนั้นครับ U-Box เนี่ยเขาก็จะมีขนาดใหญ่กว่าอยู่ที่ 28 ลิตร มาพร้อมตัวไฟส่อง U-Box สำหรับการเปรียบเทียบด้านราคาครับก็คงเปรียบไม่ได้ เพราะว่าในประเทศไทยเรามีเพียง ADV 150 เท่านั้นที่วางจำหน่าย ซึ่งราคาจะอยู่ที่ 7,500 บาท แต่ถ้าเกิดเราเปรียบเทียบราคาที่ญี่ปุ่นก็จะพบว่าตัว X-Force เนี่ยมีราคาถูกกว่า ADV 150 อยู่หมื่นกว่าบาทครับ อย่างไรก็ดีเราไม่รู้ว่าแผนในอนาคตของไทย Yamaha Motor จะมีโอกาสที่นำ X-Force มาจำหน่ายในประเทศไทยหรือไม่ ไว้ทางทีมงาน MotoRival ของเราครับจะมาทำบทวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งว่ามันมีโอกาสมากน้อยเพียงใด สุดท้ายนี้ก็ต้องขอฝากคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ติดตามที่ Channel MotoRival ของเราไว้ด้วย รวมไปถึงตัว facebook.com/motorival ด้วยครับ วันนี้ผมพลก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกคนไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ GPX